สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโอ้โหสุดสวยงามนะครับ นี่โคมไฟล้านนา ประดับตกแต่งเรียบร้อย เมื่อวานนะครับก็น้ำมนต์นะนำทีมนะน้ำมนต์ไว้ ยินดีต้อนรับนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เดินทางมา ให้ถ่ายรูปนะครับนี่สวยงามนะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ มาอัปเดตนะมาอัปเดต โอ้แจ่มจริงๆอืม นะครับฝีมือการออกแบบนะฮะของแตนนะฮะ ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ ออกแบบเองอย่างนะครับนี่ให้เป็นไม้ไผ่ทำทั้ง ทำคาน เป็นเสาต้นแล้วก็ขึงลวดนะฮะ สุดสวยงามตามท้องเรื่องนะ ก็ใกล้มาแล้วนะอีกเก้าวันนะครับอีกเก้าวัน เอฟ ซี ไม่นับวันที่สิบนะ ถ้านับวันที่สิบก็สิบวัน เพราะวันที่สิบก็เป็นวันจริงแล้วนะอีกเก้าวันนะครับ ก็จะถึง วันทำการ ที่พวกเรามีนัดหมายกันนะครับที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะนี่ ด้านหลังนะฮะ ส่วนหางขององค์ปู่นะครับ เป็นเลขแปดสวยงามแล้วก็มีโคมไฟล้านนานะครับ วิวสวย แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวใกล้เข้ามาละแป๊บเดียวไม่นาน แป๊บก็เดี๋ยววันที่ห้าวันพ่อ พ่อแห่งชาติผ่านวันที่ห้าไปก็ใช่เลยนะฮะ สวยงามให้ดูบรรยากาศนะนี่บรรยากาศสดๆเรียวๆ โอ้ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆทำงานแล้วนะงานปู่ อาร์ ซี นะฮะ
ครับบรรยากาศ สดๆเรียวๆนะฮะ พาเดินดูข้างหน้านะ เดินดูข้างหน้าที่ องค์ปู่ปาริจิตนาคราช อืมสวนปอเทืองนะด้านข้าง ดอกก็อาทิตย์ก่อนๆนะสวยงามนะดอกจะบานสวยเหลืองเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ร่วงแล้วนะร่วงแล้ว ดอกร่วงแล้ว อืม